ครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้มาถึงพนมรุ้งครับ ทางขึ้นปราสาทพนมรุ้งครับ ทีมงานเฮาก็มากับพระอาจารย์ครับ ทีมงานอาถ้วยชาแนลครับ ก็ถ่ายรูปถ่ายภาพกันไว้เป็นที่ระลึกครับ นานทีปีเทื่อบ่ได้มาจักเทื่อครับ บ่ทันเคยเห็นก็มีครับ ทีมงานมานำกัน ก็เลยพากันถ่ายรูปถ่ายภาพกันสนั่นครับ ช่วงนี้ก็มีนักศึกษาครับ มาศึกษาดูงานครับ มาเบิ่งคณะครูอาจารย์พามาเที่ยวมาชมครับ ปราสาทพนมรุ้งครับ นี่แนมไปไกลพุ้นครับ ตัวปราสาทอยู่ไกลครับ ครับ นักศึกษาก็เดินเข้าเดินออกอยู่ครับ กลุ่มที่เบิ่งแล้วก็ออกมา กลุ่มบ่ทันได้เห็นก็ย่างเข้าไปเบิ่งครับ ครับ ผมทีมงานนะครับ พระอาจารย์กับเซาเมื่อยไปนำครับ ไคแน่แดดบ่ฮ้อนปานใดครับ ช่วงบ่ายนี่มาถึงพอดีกับช่วงบ่าย แดดอ่อนแน่ครับ เมื่อยแน่ก็อดเอาครับ นี่ทางขึ้นปราสาทครับ สูงเติบครับ ชัน แต่ก็เป็นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ ครับ เข้ามาในบริเวณปราสาทครับ ทีมงานมาฮอดแล้วก็เช็คภาพกันสนั่นครับ ครับ คนก็มาเรื่อยๆ ครับ หลายผู้หลายคนครับ มาเบิ่ง ให้ความสนใจกับประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งครับ ครับ ทีมงานอาถ้วยชาแนลก็ถ่ายภาพกันหลายแจหลายมุมครับ มุมใดก็เป็นตาถ่ายเบิดซุหม่องครับ เอามุมนั้นแน่นะ มุมนั้นแน่ เออ มุมนี้ก็ได้ มุมนี้ก็ได้ นี่ จั่งเห็นตัวปราสาทพร้อมนี่ เออ เห็นฮอดยอดพุ้นน่ะ เออ ถูกต้อง ถ่ายให้อาจารย์แน่นั่น ครับ ถ่ายภาพหลายแจหลายมุมครับ มุมใดก็เป็นตาถ่าย มุมใดก็เป็นตาเบิ่ง ครั้งหนึ่งเคยมาเที่ยวพอได้จารึกไว้ ครับ ครับ ก็ถือโอกาสอำลาพรากจากพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ